ค่ำคืนนี้พี่ทัศน์เดินทางมาโลกกอบครับช่วงเดือนหกนี้รายละเอียดผลงานก่อน นะครับ ได้ไล่ตัวแล้วนี่ ในในมาโลกกอบแล้วนะพี่ทัศน์มีเรื่องราวที่เกี่ยวกับการโลกกอบที่เป็นเรื่องล่อนที่เป็นประสบการณ์ตรงจากพี่ทัศน์เลยที่จำไม่เคยลืมมาจนถึงทุกวันนี้นะพี่ทัศน์ให้ชื่อเรื่องนี้ว่า กบผี เรื่องนี้เกิดขึ้นแหลกสักราวๆสิบปีที่ผ่านมาครับเป็นเรื่องที่เกิดในละแวกบ้านพี่ทัศน์นี่แหละ ช่วงนั้น เป็นช่วงที่พิทัศน์กำลังวัยรุ่นนะก็ชอบวิธีชอบไลฟ์สไตล์แบบนี้แหละมีเพื่อนอยู่เซ่คนในหมู่บ้านที่ว่าเป็น buddy เป็นโกค่ากัน ช่วงนั้นก็เป็นช่วงเดือนหกครับช่วงที่ว่ากบออกเป็นช่วงฝนตกนะก็ชวนเพื่อน buddy เซ่คนเมียแก๊ปเมียโจกเมียเอ็มมีพิทัศน์ก็คือเป็นเซ่ทหารเสือที่ออกลานะออกไปโลกกบเวลานี่ครับออกไปตรงแบทได้ปะเนี่ย ก็คืนนั้นครับเป็นคืนที่ฝนตก เรียกว่าตกหนักเลยช่วงนั้นก็คือเป็นหัวฝนก็เป็นปกติของวิธีเด็กบ้านๆครับก็ชวนกันไปโลกกอบกับเพื่อนขี่รถเครื่องกันไปซ่องกัน วันนั้นก็ได้กอบมาหมากพอสมควรครับตระเวนห้าตามเทในตัวหมู่บ้านที่เป็นส่วนที่เขาพึงไทยตามน้องตามไรประนั้นเลย มีอยู่จุดจุดหนึ่งที่ว่าเป็นน้องพิทัศน์ก็เรียกว่า น้องเม็ด อยู่ในหมู่บ้านพิทัศน์นี่แหละน้องเม็ดนี่มีเรื่องราวที่เป็นตำนานที่คนเฒ่าๆคนแก่ๆก็เล่าให้พวกเราฟังมาตั้งแต่เด็กๆก็คือเรื่องของดวงไฟปริศนา ที่วันดีคืนดีนะจะมีดวงไฟลงวับลงไปในน้อง ก็คือน้องเม็ดนี่จะเป็นน้องที่กว้างพอสมควรแต่ว่าข้างๆนี่จะรกทึบไปด้วยต้นเม็ด จะมีต้นเม็ดหมากเขาก็เลยเรียกว่าน้องเม็ดนะนะ แต่ว่าน้องเม็ดนี่ในความน่ากลัวมันก็มีความน่าสนใจอยู่สิ่งหนึ่งก็คือกบมันร้องเตือนนี่ กบร้องเลยว่าคืนนั้นกบมันร้องแบบอ๊อบอ๊อบอ๊อบประสานเสียงกันเลยว่าเหมือนวงซิมโฟนีออเคสตราเลย คือร้องกันเตือน ก็ทีนี้พี่ทัศน์บอกกับเพื่อนว่าเดี๋ยวตอนเดี๋ยวเราไปน้องเม็ดว่า กับเพื่อนนั่นเลยนะเพื่อนว่าเอาจริงเหรอ ก็ด้วยความที่ว่าวัยกำลังคึกคะนองอะนะเราก็ไม่ได้กลัวอะไรก็มีเพื่อนบางคนว่า คนแก่ๆก็ลอกนี่ได้ปะนั้นแหละ ก็พี่ทัศน์ว่าเอาการไปก็ไป ก็ทีนี้ขี่รถไปซ่องกัน พอไปถึงแขน้องเม็ดอัน ไปเจอ คนแก่ที่เป็นลุงในหมู่บ้านนี่แหละตอนนั้นแกน่าจะหกเจ็ดสิบปีแล้วพี่ทัศน์ก็เรียกแกว่า ลุงเรื่อนนะครับลุงเรื่อน แกกำลังจอดรถดมดมมองมองอยู่จังหวะแรกตอนไปเห็นก็ตกใจเหมือนกัน ก็พอแล่พอแป้งเกียงแล่เอ้าลุงเรื่อนก็ ใจชื้นนิดนึงก็ก้าวไปถึงก็ลุงเรื่อนตักเอ้าไปไหนล่ะก็เราว่า เนี่ยลุงเรื่อนไว้ไป แล่กบเทน้องเม็ดอิดเอ็นรองเตือน ซึ่งเรื่อนว่าอื อย่าปล้ำตะกูโต๊ะมาแล้วแหละว่านี่อ่า ก็ทีนี้เราก็จงใจว่าลุงเรินโต๊ะอะไรวะ กันนี้แหละครับเป็นต้นเรื่องนะที่ลุงเรินหลายกว้างเตปิทัศน์ได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังในค่ำคืนนี้นะเรียกน้ำย้อยกัน ลุงเรื่นแกหลายฟังตรงนั้นเลยในสวนยางก่อนที่ถึงน้องเม็ดสักประมาณตรงสามร้อยเมตร แกหลายฟังว่าเด็กว่า แกนไปโลกกอบ ซึ่งแกนไปคนเดียวนะครับไปคนเดียวผ่าบวกซึ่งกาป่าตุ้งวนไป ก็ด้วยความที่แกเป็นคนเฒ่าเทว่ามีวิชามีความสามารถพอสมควรนะสำหรับคนแต่แรกเขาก็โยขวบโขกับกาท่าคมอยู่แล้วซึ่งเรื่องแบบนี้แกดวงกล้วยปริศนาได้นี่เขาไม่กนาเรียกว่าไม่กนามือเก้าแล้วนะ แกก็ไปบินเดียวไปเลย แกว่าสักประมาณสามทุ่มนะแกนไปโลกอบเสียงว่าตอนเทว่าอีเดินไปถึงน้องเม็ดสักประมาณร้อยเมตรนั้นเสียงกอบมันประสานเสียงกันอ๊อบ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 อึงอ่างกระรองอึงอ่างอึงอ่าง แต่ว่าวันนั้นแกว่าแกจับฟังเสียงผิดปกติอยู่เสียงหนึ่ง มันมีเสียงกบที่ ดังผิดปกติ ถ้าว่าเพื่อนก็ร้องอ๊อบอ๊อบอ๊อบแต่ว่าตัวนั้นร้อง อ๊อบอ๊อบอ๊อบ คือร้องร้องร้องดังนี่ถ้าว่าเมียคือต้องตัวเต้าแหน่แล้ว แกก็ว่า ร้องเตือนปานนี้ครับแต่เดี๋ยวว่านมู่แกแล้วห้องแกมือจะมั่งในการโลกกอบอยู่แล้ว ก็แกเดินไปครับเดินไปก็ตื้อตื้อบวกไปอย่างดีเกียงกาดอ้วอ้วบานี่ไปตุ้งวน แกว่าแกเดินไป พอยิงเดินนะเสียงกบตัวใหญ่แต่ว่ารองดังว่าเปือนนะก็ยิงดังสนั่นคือ ก็มันอึมคลึมเข้ามาในวูแกว่าแกพยายามห้าตัวใหญ่อันก่อนนะปันเปลือเพราะว่าถ้าเล่แล้วไม่น่าจะต่ำจากตัวแต่เต่าหลกแข็งอะไรแบบนั้นเลย แกก็ปลำเดินเวียนตามขอบน้องกลางป่าเม็ดนั่นครับพอเวียนเวียนไปปั๊บพอไปถึงจุดที่แกไม่ไว้ว่าตรงนี้เสียงโยแก่ๆเสียงกบตัวเต้านะแต่มันรองเตือนต่างน้องกันแกก็ย่องไปอย่างดีปิดเกียง ปิดเกียงเพราะว่าถ้าเปิดเกียงแมนกบมันจะไว้ตัวทันเลยก็มันน่าจะโดดลงน้ำไปได้ใช่ไหม แกก็ปิดเกียงค่อยๆย่อง มือนี่ก็กำบวกแน่น ให้ทุกคนนึกภาพตามให้ดีนะครับช็อตนี้ช็อตเทตาเรื่นไปแทงกบตัวนี้นะ ตาเรื่นค่อยๆย่อง กบมันโยริมน้ำริมน้องพอกบโยริมน้องปั๊บแกค่อยๆย่องค่อยๆย่องค่อยๆย่อง เสียงกบมันก็ร้องเตือนอ๊อบอ๊อบอ๊อบเดี๋ยวว่าจนแซบแกวู้เลยแกว่ามันดังเตือนแบบนี้แต่จังหวะนั้นนั้นแกก็ไม่ได้คิดไรใช่ไหมแกก็ด้วยความที่ว่าอยากได้กบมันนะ แกย่องไปครับพอแกย่องย่องย่องพอสักประมาณไม่เกินสองเมตรแกไม่ว่ากบตัวใหญ่ยันหนังอยู่นั่นแกก็เปิดเกียง พอเปิดเกียงปั๊บมือขวานี่กำบวกแน่นพอเปิดเกียงเป้งว่ำไป กบหนังอยู่จริงตัวเต่าไหนรู้ไหมครับ ตัวเต่าเด็ก เต่าเด็กสักประมาณเนาะถ้าเด็กเสียเดือนก็ คือเต่ามันเลย ตัวเต่าเด็กเสียเดือนหนังหนังอยู่กลางน้ำ หนังอยู่กลางน้ำริมน้องอ่ะซึ่งหนังเล่ตาแกเนี่ยหนังจองเล่ แกว่าจังหวะนั้นแกสตันแบบว่า มือนี่ปลายบวกอยู่เนี่ย ปลายบวกอยู่เนี่ยแกว่าอีแตงก็เจ้าว่าแตงไม่ออกมันตัวมันแข็งมันเปลือไม่รู้ก้องกบมันเต้าเกินนะกบตัวเต่าเด็กทุกคนกินเล่ กบตัวเต่าเด็ก แกว่าแกทำตายเต้งพอทำตายเต้งพอเห็นตัวเต่าเด็กมันหลังจองเลยแกเนี่ย จังหวะนั้นแกว่าแกไม่รู้ตองกาท่าเลยในใจแหละแบบว่าคนแต่แรกก็มีอยู่แล้วใช่ไหมครับเรื่องกาท่าคุมใช่ไหม แกว่าแกตองกาท่าพอตองกาท่าทำตาลุดจากมนต์สะกดพอลุดจากมนต์สะกดแกทำตายเต้งกบตัวนั้นมือหน้าวิดน้ำใส่แกอู้อู้อู้แกเปียกจ้า ตาเรื่อนเปียกตกใจตกใจตรงนี้ก็แล่นลบบาน นั่นแหละกบรองแล้วแกแล่นลบบานแกว่าโว้โว้โว้กบเวียดนามใส่กบเวียดนามใส่ซึ่งก็แกแล่นลบบาน ซึ่งนั่นแหละแกมาบอกเราว่ามึงอย่าไปนะมันยังกบพี่อยู่น้องนี่ติน้องเม็ดนั่น มึงอย่าไปนะ บัวเราพอรู้มันนั่นเรากลัวเลยก็เออไม่ไปแล้วตาเรือนไม่ไม่ไม่ไปแล้วรับรับแล้วรับแล้ว ก็เราล่าตาเรือนก็ลบมาบานแยกย้ายรับบาน พ่อวัวเจ้ากับเอฟซี ตาเรือน เครถพวงแล้วก็มาใกล้กบ หน้าว่าเราจักแกรอยตัวแกมาใกล้อยู่ ซึ่งเราบ่ตรงใจนะบอกตาเรือนมาใกล้กบไม่แกไปได้แต่ในควันแรงก็ ก็ไปตึงตั้ม อ่าไอ้ปลาตาเรือนแกไปโลกกบไหนเลยขึ้น แล้วก็ว่า แกไปโลน้องเม็ดแล้วกบขึ้นแกแล้วน้องเม็ดเลยขึ้น ที่ว่าฮ่า หน้าว่าตาเรือน เล่นเราแล้วคืออย่าให้เราไปโลแล้วแกออกเราอะไรพี่ แกออกเราอย่าให้เราไปโลให้เรากลัวแล้วนะแล้วแกไปโลเองพอแกไปโลเองได้มาใกล้เลยกว่าน่าว่าแกรอยโลคือนั้นเราก็โดยความเป็นเด็กนะแต่ว่านะเราโดยความเป็นเด็กก็เชื่อแล้วคนแก่คนตาเต้าบอกก็เราลบ น่าว่าแต่เรื่องบนนี้ ลอกไงจังนะวะนะ <laughs> อะไรเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พิทักษ์อะไรก็ที่มันที่ว่าโยโดยการในหมู่บ้านนี้จดจำมาจนถึงทุกวันนี้เลยที่เรื่องกบตัวเต่าเด็กเนี่ย คือถึงเล่นมาตีนั่นก็คืออ่าขึ้นมาตีนั่นแล้วเรื่องกบตัวแต่เด็กก็ ก็คุณตานะอันนี้เราก็ไม่ไม่ไม่โกรธกันนะคือเราในวัยเด็กก็เราเล่นเป็นเรื่องตลกกันนะคือตาเรื่องแก แกว่าไปตามภาษาของแกใช่ไหมเราอย่างเด็กเลยแกก็ไปโลก็คือแกได้เต็มเม็ดเลยนะน้องงั้นไม่รู้กบตัวแต่เด็กกันยังจริงไหมแต่ว่าไอ้กบแต่ว่าแกเอามาใกล้กันใกล้ได้จริงอะไรของแก <laughs> ยอกยอกนะวันนี้คิดตึงคิดตึง เอฟ ซี วันนี้คิดตึง เอฟ ซี เพราะว่าไล่คนกายินบล็อกมาแล้วก็คอมเมนต์มาว่าพิทัศน์ให้ไปในไล่วันนะไม่มาลาวเรืองกาวันนี้ถือว่ามา เรียกน้ำย้อยให้ เอฟ ซี ได้ให้คิดถึงกันนะเรียกน้ำย้อยโดยเรื่องลี้ลับแบบล็อกๆนะแต่พี่ทัชเคยพบกับทีมงานนะครับการเรียกน้ำย้อยกันก่อนเดี๋ยวขอแจ้งข่าวนิดนึงนะสำหรับ เอฟ ซี ที่รอเรื่องราวอยู่นะครับพี่ทัชขอแจ้งข่าวแล้วก็ฝากบอกต่อๆกันนะเพราะว่าช่วงนี้พี่ทัชติดภารกิจในการทำประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวทะเลน้อยนะครับตอนนี้ก็ร่วมงานกับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพัทลุงและก็จังหวัดพัทลุงนะครับเพื่อนำเสนอเรื่องของการท่องเที่ยวและก็วิถีควายเล่เรื่องของอัตลักษณ์ของทะเลน้อยนะครับโย ในช่วงประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วช่วงนี้พี่ทัชกล่าวว่าน่าจะประมาณต้นเดือนนะครับน่าจะเซตโปรเจกต์นี้ก็ฝาก เอฟ ซี ที่เป็น เอฟ ซี เรื่องราว เอฟ ซี ไม่ขึ้นเข้ากันลงเลทุกคนฝากสนับสนุนผลงานพี่ทัชกับทีมงานด้วยนะครับที่จะนำเสนอหลังจากนี้ก็คือเรื่องของ สารคดีสารคดีเกี่ยวกับวิถีทะเลน้อยเกี่ยวกับควายน้ำก็คือว่าเคยเล่สารคดีนี้นี่จะได้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับทะเลน้อยเลยตั้งแต่การกำเนิดของทะเลน้อยตั้งแต่เรื่องของการ เลี้ยงควายดอกบัวแดงกระจูดนกน้ำวิถีชาวเลคือทุกสิ่งทุกอย่างจะอัดแน่นอยู่ในสิบตอนที่พิทัศน์จะเผยแพร่หลังจากนี้นะครับนะเกี่ยวกับสารคดีเกี่ยวกับทะเลน้อยก็ฝาก เอฟ ซี ช่วยติดตามด้วยนะครับก็ฝากสนับสนุนกันนะครับนะในช่องทางสามช่องทางเลยนะครับช่องช่องฟ้าช่องแดงช่องดำนะครับกาทาวาเซตโปรเจกต์พัทลุงพิทัศน์จะมาอัดเรื่องราวให้ เอฟ ซี เรียกว่าช่องวันเรื่องช่องวันเรื่องสามวันเรื่องกันเลยเรียกว่าเอาไว้ให้คิดถึงกันเลยนะ ก็ขอบคุณครับทุกคนวันนี้มาโลกกอบกันเลยหยิบยกเรื่องราวเกี่ยวกับการโลกกอบอะไรจะไม่แต่แรกมาเล่าให้ เอฟ ซี ได้ฟังกันนะวันนี้ป้านแล้วป้านแล้วเดี๋ยวลงคลิปมาเลยนะตอนไปโลกกอบกับบาบอลและกาติมานเดี๋ยวลงคลิปมาเลยนุกๆกันให้ให้คิดถึงกันนะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสิเพราะว่าเมาลงจังแล้วตอนนี้เอ็นดูบาบอลแล้ว <laughs> เมานะว่าเต็มหน้าแล้วนะ นี่เลยเต็มมาแล้ว เต็มมาแล้วนี่นะถ้าว่าเอาปูนมาตั้งนี่คือว่าหน้าว่าได้ตีปัดแล้ววะนะ โอเคนะ
แม่น
เอฟ ซี โอเคนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำกบก่อนนะครับบายบายครับฝากแชร์ด้วยเดี๋ยวเจอกันนะเดี๋ยวเจอกันนะ